ให้นักเรียนของเรามีคุณภาพได้อย่างเป็นรูปธรรมนะคะ วันนี้อาจารย์ทิพย์นะคะ รู้สึกดีใจมากๆที่มาเห็นผลงานของพี่ๆนะคะ ที่มาจากสถาบันการสร้างชาติ ที่สร้างความเป็นรูปธรรมในการขับเคลื่อนกระบวนการพัฒนาทักษะที่นำไปสู่สมรรถนะของคนรุ่นใหม่ เด็กๆทุกคนที่นั่งอยู่ณที่นี้นะคะ มีใครอยู่ม.ต้นมั้งคะม.3 มีไหมคะม.3 ลงมา ม.3 ลงมา คือคนเจนอะไรคะ เจนอะไรหรอ เจนอัลฟาแม้เรารู้ตัวเรา คุณครูพี่แอนน่าจะบอกพวกเราใช่ไหมพวกเราเป็นคนเจนอัลฟาคนเจนอัลฟาเนี่ยมีคุณลักษณะโดดเด่นหลายๆประการนะคะ โดยเฉพาะโดดเด่นในสู่กระบวนการคิดที่นำไปสู่การเป็นนวัตกร เรามีทักษะในเรื่องของเทคโนโลยีติดตัวมาตั้งแต่เราเกิด พวกเราเป็นมนุษย์ในยุคดิจิทัล แต่ พี่ๆหลายๆท่านเป็นมนุษย์ในยุคอนาล็อกที่เป็นคนต้องอพยพมาอยู่กับมนุษย์ในยุคดิจิทัล เราต้องมีการจูนเชื่อมโยงแกปตรงนี้ค่อนข้างมากเลย กิจกรรมต่างๆที่สถาบันการสร้างชาติได้รังสรรค์ออกมาเป็นหลักสูตรต่างๆ ตรงนี้ค่ะจะเป็นจุดเชื่อมที่จากพี่สู่รุ่นน้อง และจากน้องก็ต้องมาเป็นพี่ต่อไป กำลังสำคัญเหมือนที่อาจารย์ที่บอกไปตอนต้นค่ะ นักเรียนทุกคนคืออนาคตประเทศไทย ณ วันนี้โดยอายุพวกเราเป็นผู้ใหญ่ แต่วันหนึ่งเราจะต้องกลายเป็นคนหมดวัยที่เข้าสู่วัยชรา เราต้องอาศัยกำลังสำคัญจากลูกๆที่เป็นนักเรียนในปัจจุบัน ช่วยกันดูแลป้าๆด้วยนะคะ ได้ไหมคะลูก ได้ไหมคะ ได้เนาะ อาจจะเป็นความที่สงสัยใช่ไหมดูแลป้าๆยังไง ถ้าเราเป็นคนคุณภาพ เรามีการงานที่ดีในอนาคต เรามีภาษีคืนกลับมาให้กับประเทศไทย นั่นแหละค่ะ คือทางหนึ่งที่จะมาดูแลป้าๆในอนาคต สวัสดิการในการดูแลคนแก่ในอนาคต จะต้องมาจากคนรุ่นเด็กในปัจจุบัน ดังนั้นนักเรียนทุกคนคืออนาคตประเทศไทย ครูขออนุญาตฝากประเทศไทยในมือพวกเรา ผ่านกระบวนการพัฒนาโดยสถาบันการสร้างชาติในทุกๆหลักสูตร มีโอกาสเข้าเรียนรู้ค่ะลูก เพราะการเรียนรู้ไม่มีขาดทุน การเรียนรู้เป็นการสร้างต้นทุนที่ดีให้กับพวกเรา แล้วก็คาดหวังว่ากิจกรรมในวันนี้จะหล่อหลอมไปสู่การสร้างความคิดสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆตัวน้อยวันนี้จะเป็นอนาคตผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนรักตัวเอง รักการเรียนรู้ นั่นแหละค่ะ คือการสร้างตัวตนของเราผ่านคอนเซปต์ของการสร้างตัวตนที่มีคุณภาพด้วยหลักสูตรต่างๆที่เข้ามาทั้งทางตรงและทางอ้อม การแข่งขัน มีโอกาสในการเป็นผู้แพ้ผู้ชนะ แต่ชนะที่สำคัญที่สุดคือชนะตัวเราเองค่ะ อันให้ภูมิใจกับทุกๆงานนะคะ แล้วครูคาดหวังว่าวันที่ 8 เมษายน เราจะเห็นผลงานที่มีคุณภาพ แล้วก็มีตัวแทนของจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าไปแข่งในระดับประเทศ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับพวกเราต่อไป น้องๆพี่ๆที่นั่งอยู่ที่ไม่ได้เป็นคนแข่งขัน อาจารย์ทิพย์ขอให้พวกเราอยู่เป็นกำลังใจให้น้องๆได้ไหมคะ ได้ไหมพี่ๆเอกอิงวันอย่าหนีหายไปไหนนะ เดี๋ยวครูขออาจารย์แก้วให้พวกเราอยู่ตลอดนะคะ อาจารย์แก้วกับอาจารย์อีกหลายๆท่านค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่ๆต้นแบบนะคะ ที่มาเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเราในวันนี้ และขอต้อนรับทุกท่านด้วยความอบอุ่นและก็รอยยิ้มตลอดวันค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมตบมือขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรทิพวรรณวังแก้วหิรัญด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยนะให้การต้อนรับแบบเป็นกันเองและอบอุ่นมากๆเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ วันนี้เรามีทั้งข้าว